รถคนรวยเจ้า
จั่งใดน้อมื้อนี้เรา
ฮะ มื้อนี้ข้างทางมื้อนี้
ข้างทางคือเก่า
เออ ทางไปทาง
มันเหลือหยังนี่เราเหลือไก่เนาะ
ไปไกล
ไก่สั่งมาตัวหนึ่ง เน้นๆเลย
บ่เบิดมื้อนี้
กินให้เบิด
ข้างทางข้างตรงหน้าพุ่น บรรยากาศ
โอ้ยลมมาเลยเว้ย
เออฮ้อนคักมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้องปะโอน
โอ้ มุมนี้ได้การว่ะ
นะ พอดีเลย
มุมทุ่งนา
อืม
เป็นตาแซ่บบ่เนี่ย
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
อืม มากับบ่าวเซฟตี้ครับสองคนคือเก่า บ่าวเซฟตี้หล่อๆ
กับปลาสร้าง
บ่าวสร้าง บ่าวสร้างคนผู้ให้ สายเปย์แต่ฮักจริง
นี่
<laughs> พู้นครับ ร้านครับคนหลายมื้อนี้ บ่แม่นคนหลายมื้อนี้นะคนหลายคุมื้อล่ะ
มื้อนี้มื้อเลขออก
เลขออกเขาเลยมาซื้อไก่กิน
ที่ไกลเกิดได้ถึง
<laughs>
<laughs> เกี่ยวกันปะ ไม่ตั้งใจ
เขาไปลอยกระทงไหนเมื่อวานเนี่ย
ไม่ได้ไปครับ งานทำโอที
อ๋อจะลอยไปไหนเราอะ
ไม่ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่าไป วัดทุ่งเศรษฐี
ทำกระทงเองเหรอพี่
มันก็
โอ้แน่นอนทำเอง
ครับ ตอนแรกอะจะพาคินไป
ชิมไหมชิมไหม ชิมสักหน่อย
นี่
เจ้าไปโพสใส่
คลอง ส่งน้ำ บัดนี้รถติดอะ GPS เบิ่ง GPS แล้วรถติด
ไปได้ไปไหน
ก็เลยหาทางลัดไป ทางลัดไปทางตลาดเรือบินบัดนี้
เออไปพ่อ
รถติดอีก
วัดนั่น
พอดีบางฉลงวัดบางฉลงเขาจัดงาน
เออ
ติดไปใหญ่อีก
ไปฮอดไสบัดนี้
สิไปก็สอดไปคลองส่งน้ำคือเก่าหั้นล่ะ บัดนี้ เบิ่งถนนแล้วรถติดกลับมาว่าสิไป กลับมาว่าสิมาวัดจริงเรา
รถติดอีกบ่
บ่มีหม้องจอดรถบัดนี้โอ้
โอ้ย
สุดท้าย กลับบ้าน
สู้เพื่อลูกนี่
ซุปเปอร์โลกสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรเลย
ป๊าด
ลอยกระทงปีแรกของภาคิน ไหมโอ
เออแต่ไม่ได้ลอย
ข้อย้
โอ้ นี่เป็นเรื่องเล่าให้ลูกได้เลยนะ
อ้าวมีหวยบ่น่ะ
พ่อพาไปลอยกระทงปีแรก
แม่นอุ๊ยแซ่บว่ะ
หือ
มันแซ่บเนาะ
อืม เอา ใกล้ๆบ่
ไปมาแล้ว กำลังสับเนาะ
หือ แซ่บ
อืม
อะไรอ่ะ
แซ่บ
ใส่ปูดองใส่บัก
ที่เราไป
กอกพร้อม
เอาติ่งอะไปกินลาบอะ
โอ้ คนละเรื่องเลย
กินฮอด กินฮอดไก่ย่างตัวนี้คักเลย
อืม อืม
แซ่บบ่
อร่อย
เนาะ
ขอจิ้มหน่อยนะครับ
อืม
กินเลย
อืม
อืม แซ่บบ่ ไม่หิวข้าว ไก่กำลังมาครับแนมหน้าแม่ค้าหลายรอบแล้ว
ตอนยาง
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
แนมหน้าหลายรอบแล้ว
เอิด
หอม
อืม
มันนี้ก็ตัวใหญ่ถึงมันเนี่ย
ป๊าด
จะเป่าเด้อ
ฮะ
ฮะ
อ่อนจะเป่าป่ะ
เออ
โอ้ อ่ะสบาย
กาเลย
เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยก่อนเดี๋ยว
ดูนะ
เอาเลย
ขอปีกไม่
เอาเลย
กล้ามมาเลยนะ
เอา ลองตูดกันนะ
โอ้มัก คนนี้มักตูดพี่น้อง
อันนี้มักตูดมาเนี่ย
นะ
คนนี้มักตูด
ลองตูดกันมาเนี่ยเอา
ฮ้อนเด้
จะเป่าจะเป่ากันมาจะเป่ามันจะเป่า
อืม ไก่อร่อยอ่ะ
หึเป็นได
ไก่ก็หมักดีมาก
แม่นโอ้หอม คันยูทูบได้ส่งกลิ่นไปได้เนี่ยคือสิ
ก็ไก่อร่อยจริง
หอมทั่วป่ะ
อืม
ลองแบบไม่จิ้มดู หอมอ่ะ
อืม
แค่ปรุงก็อร่อยแล้ว
เนาะ
แซ่บดีพี่น้อง
ไก่กับตำทั่วนะเข้ากันนะ
อืม เบิ่งไก่มันหมัก เลาหมักข้ามคืนไว้อะ แล้วมันก็เข้าเนื้อเข้าหนังบัดนี้ <coughs> กินหลายคนก่อน จั่งสิได้เบิดเบิ่งคูณจานเละๆพี่น้อง อืม เอามือมันนี่แหละค่อยสิแซ่บ อืม
ก่อนเอาก่อน
อืม ไก่เป็นตัวเหลือบ่หลายเนาะ
ไม่เป็นไรเขาเมา
อืม
โอ้ห่อน ของแท้เลยทั้งห่อนทั้งแสบ
อันนี้เพิ่นมักดากมันมักตูดมัน อืมหอม
ห่อนไปเย็นไปให้มันเย็นไปหน่อยมันห่อนอยู่ป่ะ เออเอา
เอาคือเก่า
ตัดไป อืม
เป็นได แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
แซ่บอีหลี
โอ้
เดี๋ยวคุณแว่น
แซ่บ
ครับครับเดี๋ยวคุณแว่นสิแหนคอนะครับมักหนังมัน
อือฮึ มันกรอบก็ต้องอุ่นพอดี
แซ่บ
ฮึ
นั่น โอ้ เอาบ่ล่ะบ่ลองหนึ่ง
มันต้องเอามือลุยไว้อยู่แซ่บ
แม่น
อืม
ส้มตำก็นัว
เป็นได แซ่บ
แซ่บ
ปล่อยไปคำเดียวเลยแซ่บ
มันร้อนอยู่ต้องถามมันเย็นๆก่อน
อืม
โอ้รายการแต่ว่า
คุยเอาคำยังไงครับ
โอ้คุยยากแต่บ่ รู้จักบ่พี่น้องรู้จักคำว่าคุยบ่
คุยเอาคำยังไง
อืม
อืม
คุยกับจ้ำแล้วเป็นเสี่ยวกัน
อืม บอกสู่พี่น้องฟังดู
แต่ว่าจ้ำเลาสิอยากอายจักหน่อยเลาสิจ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะแต่คุยเลาบ่เคยอาย
อืม อืม
หม้องใดมีเลาคุยเอาคุยเอาเลย
อืม ฮอด คิดฮอดคักเลยมื้อที่เราเดินทางอะ
อืม
คิดฮอดไก่แบบนี้
ก็ได้แบบนี้เนาะ
อืมโอ้
เมื่อยเหรอเขาเมื่อยเหรอ
แม่น ได้แล้วครับ ได้แล้ว อืม พระเอกเรา
ไม่เอา
อืม
แล้วบ่กินบ่ตะบัด
หือ
เราบ่อยากบ่
ได้บ่
เจ็บ
วันนี้ผู้รับเหมาเข้าเยอะเนาะ
อืม
นึกว่าจะน้อย
เขาเร่ง คนน่าจะเยอะไปหลายช่วงเนี้ย
เดี๋ยวคุณแว่นขอกินข้าวก่อนครับ บ่ไหวแล้ว สวัสดีครับ